หากอยากจะดูหนังให้ได้อารมณ์แบบถึงใจก็ต้องหาของกินไปด้วยล่ะสิ ดูกับคนรู้ใจ และที่สำคัญภาพก็ต้องชัดด้วยใช่ไหมครับ มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆให้รับชมหนังซีรีส์ Netflix ด้วยตัวเอง ให้ได้อารมณ์ความชัดสูงสุดแบบ โฟร์ เค หรือ Ultra เอช ดี มันจะมีวิธีไหนกันบ้างนะ มาดูกันเลย อย่างแรกคุณต้องมีคอมทีวีหรืออุปกรณ์ที่รองรับการรับชม Netflix โฟร์ เค เสียก่อนนะครับ ในส่วนของมือถือรุ่นใหม่ก็มีรองรับคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ แล้วนะ อาทิเช่น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Series Samsung Galaxy Z Flip Xiaomi สิบ สิบ Pro OnePlus แปด Pro Huawei พี สามสิบ พี สามสิบ Pro เป็นต้นนะครับ หากรับชมที่ Smart ที วี ก็ต้องเช็คว่าทีวีของคุณน่ะมีแอป Netflix หรือเปล่า และแสดงผลแบบ โฟร์ เค หรือ Ultra เอช ดี ไหม ส่วนคอมพิวเตอร์ก็ลองเช็คดูซิว่าคอมพิวเตอร์ของเราอะสามารถแสดงผล โฟร์ เค ได้หรือไม่ หากทางที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็ลองใช้ Apple ที วี โฟร์ เค หรือ Google Chromecast Ultra พร้อมกับทีวีที่สามารถแสดงผล โฟร์ เค ได้ ต่อมาก็มาสมัครแพ็กเกจ Netflix แบบพรีเมียม ทำไมต้องพรีเมียมล่ะ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นแบบพรีเมียม เพราะว่าแพ็กเกจนี้คุณจะได้คุณภาพในการรับชมแบบ โฟร์ เค และสามารถรับชมพร้อมกันได้ถึง สี่ เครื่องในราคา สี่ร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน หากคุณสมัครแพ็กเกจอื่นจะไม่สามารถดูความคมชัดระดับ โฟร์ เค นี้ได้นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่เคยชม Netflix เลย คุณสามารถสมัครบัญชี Netflix ใหม่ได้เลยถัดมาเราก็มาดูความเร็วที่ทาง Netflix ต้องการ โดยทาง Netflix กำหนดไว้ที่ ยี่สิบห้า เมกะบิต per sec ขึ้นไป สามารถรับชม Netflix แบบ โฟร์ เค ได้ บนอุปกรณ์ที่รองรับได้ด้วยนะ ทั้งนี้การรับชมคอนเทนต์ โฟร์ เค จะใช้ข้อมูลสูงถึง เจ็ด จิกะบิตต่อชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูหนังภาพยนตร์บน Netflix มันไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับที่สามารถชมแบบ โฟร์ เค ได้นะ ต้องดูดีๆ คุณสามารถชมภาพยนตร์ความคมชัดระดับ โฟร์ เค ได้ง่ายๆ เพียงพิมพ์ช่องค้นหานี้ พิมพ์ว่า โฟร์ เค หรือ ยู เอช ดี จะแสดงผลรายชื่อภาพยนตร์ที่รองรับการแสดงผลแบบ โฟร์ เค ออกมาทันที ง่ายมากใช่ไหม หากเพื่อนๆรับชมผ่านคอมพิวเตอร์ ในระบบปฏิบัติการก็ขอแนะนำเป็น Windows สิบ หรือ Windows สิบ เรา และใช้เว็บเบราว์เซอร์ Microsoft Edge เท่านั้น หรือรับชมผ่านแอป Netflix บน Windows สิบ สามารถดาวน์โหลดได้ทาง Store ของ Windows สิบ ได้เลยนะครับ ในส่วนของ MacBook หรือ iMac แนะนำให้ติดตั้ง Virtual Machine แล้วชมผ่านแอป Netflix หรือ Microsoft Edge บน Windows สิบ นี้ได้เลย ยังไงเพื่อนก็ลองนำวิธีนี้ไปรับชมหนังซีรีส์บน Netflix ดูกันนะครับ รับรอง โฟร์ เค ไม่หายไปไหนแน่นอน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ คลิปหน้ามันจะมีอะไรกันนะ เตรียมรับชมได้เลย แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว